วางเมียเลยแล้วก็แย่ไปสมัดค่ายางกะโลละสิบบาท ไงนั่น
เมลบ้านอะไรแบบนี้อ่ะ
โอกะเล่ตาอโล เบียร์กะฮะไม่ปลาเติมลูกก็ยังไม่จ่ายที่สองหวดแล้ว เหนื่อย
อย่าบ่นไปกินข้าวไป เฮ้ยกินข้าวไป
ไปวะไป เหนื่อยนะช่วงนี้ ถ้าเบียร์ร้อยมากก็คงดี
มันไม่บินมามันไม่อยากมีปีก
แต่ถ้ามันมีปีกอะนั่นไง
อะไรนี่
อะไรอะ
ใครทำอะไรผัด บริการเงินด่วนได้แล้ววันนี้ดอกเบี้ยขั้นต่ำไม่ต้องมีคนค้ำ เซ็นปุ๊บรับเงินปั๊บติดต่อไหมเอาไหม
วิ วิน่าสนนะ เบียร์กะฮะไหมเบอร์อะไรอัน
เอาจริงนะ จริงนะ
หนึ่งสามเจ็ด โอเค โตเลย ฮัลโหลค่ะ ค่ะพอดีว่าอีเนี่ยนี่เจอใบ บริการเงินด่วนได้เลยวันนี้ เออ เดี๋ยวต้องทำบือมั้งนะคะ ได้จริงไหมคะนี่ จริงเหรอคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เอาว่าบือบ้าง
เขาว่าไปเจอกันตอนเช้าสิบโมงเช้า
โอเค
อืม แล้วต้องเอาใบนี้ไปด้วยไหม
ไม่รู้เอาไปเอาไปเพื่อเพื่อ
ไปออกไป มาปัน ขอโทษนะคะจ่าเจ้โอไหมคะทีนี้ค่ะ ทีนี้ค่ะ
อ๋อใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่คนที่โทรมาเมื่อวานหรือเปล่าคะ
มันมันมันค่ะมันค่ะ ชาอีกูนี่มันต้องใช้อะไรมั่งอ่ะ
บัตรประชาชนอย่างเดียวค่ะ อันนี้
บัตรประชาชน
เป็นสัญญากู้ยืมนะคะ
อืมเออเออแล้วบันบือมั้งคะ
เดี๋ยวเซ็นตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่จำนวนเงินที่จะกู้ค่ะ
จำไม่ไม่หลุด โอเคค่ะ นี่ค่ะ แล้วอีได้เงินเลยไหมคะ
โอเคนะคะ ห้าหมื่นนะคะ
ค่ะ
ได้เงินเลยค่ะเดี๋ยว
งั้นจ่ายเบี้ยเพิ่ม โอ้นี่เยอะจังเลยพอ
นี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะแล้วถ้าอีไฮเกอร์ที่ต้องใช้เวลากี่วันคะ
หนึ่งเดือนค่ะ
น้ำเดือนกี่วันต้นไหมผม
ก็น่าจะด้านแต่ก็ว่าคนไม่ตกก็ตัดจังด้านแล้ว
เออสั้นเลยเนาะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไปไปไปตา ไม่จริงๆได้เบี้ยมาเลยไปจ่ายค่าเติมลูกละ ลงจากที่ ห้าไม่กาได้ต้องจ่ายแหละเหลือข่อยจ่ายเดือนหน้าเรา กี่บาทนะพ่อ
เออ
ห้าหมื่นไหม
อามุนหนู
เออ
เปิดประตู
ให้มา
ใช่ไหม
อ๋อเหร
เปิดได้เลยสิ
เอ้าเจียว ป้าพือคะ
ถึงเวลาจ่ายแล้วค่ะ
ยังไม่ถึงเดือนหน้าได้หนูเดือนหน้าไม่ใช่เหรอ
หมายถึงดอกเบี้ย
ดอกเบี้ย
ไปดอกเบี้ย
ดอกเบี้ยอะไรวะไม่รู้ อะไรก่อนคุณ ไม่มีดอกเบี้ยไม่ใช่เหรอ
มีค่ะ
ในดอกเบี้ย
ไม่ชัดเลยอ่ะ
ได้เป็นตาไหม
รวมค่าธรรมเนียมห้าเปอร์เซ็นต์ต่อวัน
ดอกเบี้ยร้อยละห้าบาทต่อปี ราคาค่าธรรมเนียมห้าเปอร์เซ็นต์ต่อวัน อืม
แต่วันนั้นทำไมเที่ย
เออมีได้เอ็นดีวันนั้น
ทำไมที่วันนั้นน่ะเธอเธอโกงฉันแล้ว
ก็เธอไม่อ่านเอง
ไม่อ่านได้มาอ่านแล้วแต่ไม่ม
แต่นี่เธอเป็นคนเซ็น
ี
เพราะฉะนั้นเธอต้องจ่าย
ทำไงดีวะพอ
หาไม่ซับได้ที่นี่
ขอขอเวลาสามวันได้ไหมคะ สามวัน
ทำให้จ่ายให้เลยค่ะ
ได้
มากพอ สวัสดีค่ะคุณตำรวจ
สวัสดีค่ะ
คือที่ว่าอีไอ้นั่นน่ะมันมันมันต้องทำบือมั่งอะพอ
อ่าหลักฐานมีอะไรบ้างคะ นี่ค่ะ อ๋อจำชื่อคนปล่อยได้ไหมคะ
จำได้ค่ะ ชื่ออะไรเหรอนะ
เจโอไหม
เจโอ
เออเจโอ
เออเจโอ
เจโอ
ใช้ใช้เวลากี่วันคะ ถึงอีได้เรื่องจะเข้ามั้ง
อ๋อ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่จัดการให้นะคะ เดี๋ยวจะแจ้งกลับค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะธนาคารกองผลยินดีต้อนรับค่ะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
เราอีมายืมเบี้ย
ยังไงบ้างคะ
อ๋อ ไม่ทราบว่าไปทำอะไรมาคะ
ไป ไปกูเบีย
และนี่ต้องทำบือมั้งนี่
โอเค ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่คุณไปยืมเนี่ยมันเป็นการกู้หนี้นอกระบบ เข้าใจไหม
นี่นอกระบบ
ก็คือกู้หนี้เรากู้หนี้นอกระบบเนี่ยเป็นการกู้หนี้ที่ผิดกฎหมาย ซึ่งเป็นการกู้หนี้ที่ไม่ได้ผ่านการรองรับทางกฎหมาย ทีนี้เนี่ยวิธีการแก้ไขก็คือต้องเปลี่ยนจากการกู้หนี้นอกระบบเนี่ยให้อยู่ในระบบ โอเค
ค่ะ
อ่ะ นี่คือสัญญาเงินกู้ อ่านรายละเอียดให้ชัดเจนก่อนกู้ โอเคไหมคะ
ขี้ขาด โอเคแค่นี้ก็จบแล้วใช่ไหมได้เบี้ยหรือยัง
ได้เลยค่ะ
ไม่ใช่ว่าต้องรอก่อนนะ
ไม่ต้องค่ะ
นี่อีโดนโกงมั้งไหม
ไม่ต้องห่วงนะคะ ธนาคารเราเนี่ยนะคะ
<laughs> ยินดีให้บริการเสมอขอบคุณค่ะ